มายังอยู่ในบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนเพื่อการเตรียมความพร้อมกับการซื้อหาสินค้าทั้งของเซ่นไหว้ทั้งของใช้ต่างๆเนี่ยนะคะในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้หลายหน่วยงานค่ะก็ออกไปลงพื้นที่ติดตามนะคะทั้งการตรวจสอบราคาเพื่อป้องกันการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะติดตามค่ะบรรยากาศที่พิษณุโลกกันก่อนเลยนะคะบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะทางด้านการลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคณตลาดเทศบาลหนึ่งกิติกรนะคะโดยมีการเน้นมาตรฐานราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องค่ะโดยท่านรองสมเกียรติภูลสุขเสริมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำทีมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปเลยนะคะตรวจสอบตลาดกันให้เห็นเห็นไปเลยนะคะซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยนะคะวันตรุษจีนในปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์มีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนนิยมซื้อวัตถุดิบในการประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษอีกทั้งวัตถุดิบประกอบอาหารค่ะของเซ่นไหว้กระดาษเงินกระดาษทองเนื้อหมูแบบนี้เขาก็ไปตรวจสอบราคากันด้วยนะคะซึ่งทางทางด้านท่านรองก็ไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดเทศบาลหนึ่งนะคะเพื่อประเมินบรรยากาศการขายสินค้าในช่วงเทศกาล ตรุษจีนแบบนี้แล้วก็ช่วงป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า แบบนี้ก็ได้รับคำตอบจากผู้ค้าขายค่ะว่าปีนี้ขายเป็นไปตามสภาพนะคะมีพี่น้องในเขตเทศบาลพิษณุโลกออกมาจับจ่ายใช้สอยพอสมควรเรียกว่าไม่ซบเซาเลยทีเดียวเบื้องต้นก็ประเมินค่ะว่าภาพรวมของการค้าขายในปีนี้คงขายได้ไม่ดีเท่ากับสถานการณ์ปกติแต่ว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันมีน้ำจิตน้ำใจขายของในราคายุติธรรมกันด้วย
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลกยังได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ออกตรวจสอบคุณภาพสินค้าทั้งอุปโภคและก็บริโภคนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ ในย่านการค้าที่สำคัญอาทิเช่น ตลาดเทศบาล หก ร่วมใจ ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสโคกช้างนะคะ ห้างค้าปลีก แมคโครพิษณุโลกสาขาที่สอง ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาพิษณุโลกค่ะ ก็เพื่อไปติดตามพฤติกรรมทางการค้านะคะ รวมไปถึงสถานการณ์ราคา การปิดป้ายแสดงราคาสินค้านะคะ การตรวจสอบเครื่องชั่งวัดตวง การค้ากำไรเกินควรนะคะ หรือว่าการกักตุนสินค้า เพื่อที่จะไปเก็งกำไรนั่นเองนะคะ เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชน รวมไปถึงการปรามนะคะ มิให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า และเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ
แล้วก็หากพี่น้องประชาชนคนไหนนะคะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้าหรือว่าพบเห็นการฉวยโอกาสการขึ้นราคาสินค้าเกินควรเนี่ยนะคะก็สามารถแจ้งสายด่วนที่กรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าหกเก้า นะคะหรือที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ
ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีก็เช่นเดียวกันค่ะ มีการบูรณาการจากหลายหน่วยงานเลยนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพของสินค้าปศุสัตว์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู
ค่ะ
เนื้อไก่
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงตรวจสอบเครื่องชั่งวัดตวงด้วยในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ
อ๋อ ใช่นะ